พุธที่ 30 ตุลาคม 2567 ค่ะ อันนี้คือกุ้งวังอานะคะ
การ
ติดกลางที่ค่ะ
ติดเอง
เป็นกุ้งไซส์เล็ก แล้วก็ป่วยนะคะ กุ้งที่ติดไอ้โง่นะคะ อันนี้คือกุ้งในกระชังค่ะ
ก็เหลือน้อยละ
เป็นกุ้งที่แข็งแรงดี แต่กุ้งที่ติดกลางที่
มีนิดหน่อย
มีเท่านี้ค่ะแล้วก็ไม่แข็งแรงค่ะ
ติดตัวเดียวไม่ตัวเดียว
อันนี้คือกุ้งที่ติดฝั่งลงแดงนะคะ
31 ตุลาคม 2567 นะครับฮาโลวีนนะฮะวันนี้ ประมาณ 4:30 นะครับฝนตกหนัก ที่นี่มหาชัยนะครับ วันนี้อาจจะไม่ได้หลักไอ้โง่นะครับพัก1วันฮาโลวีน ปาร์ตี้ฮาโลวีน
เราก็มาตัดกิ่งมะขามกันนะคะ เพื่อเปิดให้ลมพัดผ่าน และโล่งขึ้น
ฝนพายุเมื่อคืนแรงเกิน
เมื่อคืนมีพายุแรงนะคะ
ลมพายุ หางจากไต้ฝุ่นอะไรนะพายุไต้ฝุ่นฮ่องกงอะไรบ้าง
ค่ะ ช่วงนี้ก็อยู่ในฤดูฝน น่าจะปลายปลายฤดูแล้วนะคะ เมื่อคืนไม่ได้ดักกุ้งค่ะ งดดักกุ้ง1วันเพราะฝนตกนะคะ สองพ่อลูกนะครับ กำลังเลือกปลาเน่านะครับ ที่ลุงต๋องเอามาให้ค่ะ แกะหอยกระพัง วิได้เนื้อด้วย ไปเลย
ตัดต้นไม้ในรอบ4 ปีอีกแล้ว เอาไว้ เตาเผาถ่านเสร็จหรือยัง ให้ดูไง
อู้ คางดำวังพี่ต๋องนะคะ
เออเดี๋ยว เดี๋ยวทำเลยปูนะต้มยำทำเลยเนี่ยแค่นี้เดี๋ยว
ตัวใหญ่มากอยู่ในวังอีกเยอะเหรอ
เยอะเยอะ
รู้ได้ไงว่าเยอะมันออเหรอ
ก็มันออยู่หน้าประตูพี่ลงไปฟานที่ข้างบนไม่มีเลย
โอ
ออยู่ห้น้าประตูแล้ว
เอา
พี่ใส่หางอ้วนใส่หางอ้วนเปิดน้ำไปทีเดียว
นี่เลยแค่เนี้ย เดี๋ยวต้มยำตัว
เหรอ โอ
หนึ่ง้
ไม่ต้องนับหรอกแม่
สอง สามสี
โอ่้
ห้า
กี่เดือนแล้วเนี่ยปลา
หกเอาไว้7 ตัวเดี๋ยวต้มยำ
พี่ต๋องใส่กักชาเกลี้ยงมากเลยนะคะนี่คือปลารุ่นใหม่อายุเท่ากุ้งนะคะ
เนี่ย เดี๋ยวต้มยำเลย
กี่เดือนละกุ้ง
โอ้ย ปลาเรายังอ้วนไม่
4 เดือนว่า
4 เดือนกว่า
เท่าเลย
น่าเชื่อ
เอาไว้เนี่ยเดี๋ยวทำเลย
วิดีโอเลยป่ะยังไง
เช้าวันเสาร์ที่ 2 พฤศจิกายน 2567 นะคะ หลังจากเราหยุดดักกุ้งไป 1 วันค่ะคืนฮาราวีนนะคะ
ไปหนึ่งวัน
เราหยุดค่ะ
แล้วก็
แล้วเราก็ดักอีกครั้ง
เมื่อวานเย็นนี้สังเกตว่ามีปูอยู่หน้าที่เนาะปูลอยขึ้นมาเหนือน้ำ ตรงแพโฟมแล้วก็หน้าประตู แล้วก็เช้านี้ก็ยังเห็นอยู่ตะข่ายฟ้า อาจจะมีการเปลี่ยนแปลง
อันนี้คือใน
อันนี้คือในกระชังเนาะ
ค่ะ ในกระชังมีกุ้งตาย 1 ตัว
มีตัวใหญ่ ตายอยู่ตัวเดียว แค่นั้นแหละ ที่เหลือก็อยู่ในโง่ตัวอื่น
วันนี้ได้เยอะหน่อยนะคะสามารถนับเป็นตัวได้นะคะ
ชุด
เพราะว่าก็ได้เยอะพอสมควร
3 ชุด
3 ชุดนะคะ
ที่ประจำนอกกระชัง ชำ